สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็พาเด็กๆเลาะป่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้ก็ ตอนเช้านะเลาะไปแล้วรอบหนึ่งเนาะหาเห็ดยามมื้อเช้าตั้งแต่มาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ตอนนี้ช่วงบ่ายโมงก็ไปอีกรอบหนึ่งพี่น้องจ๋า พอเห็ดน่ะเลาะซุมื้อก็ออกซุมื้อ ตื่นเช้ามาว่าบานหุ่งมีแต่ดอกบานก็เลย ลองไปหายามมื้อแลงเบิ่ง ช่วงบ่ายสองโมงพี่น้อง ว่ามันสิเห็นบ่ บัดตื่นเช้ามาไปหาคือบานคือเก่า มื้อนี้เฮามาจากคน ฮะ ไปกับซิมอนพรไซ บ่อหมีแล้วก็เจแหล่พี่น้องพ่อแม่แม่เขา แล้วก็ยายตวน ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิได้จักดอก หาเห็ดยามมื้อแลงถ้าหาตอนเช้าเพราะว่าบานหุ่งอยู่ ก็เลยสิพากันไปหาตอนเช้าเอ้ยตอนแลงเบิ่ง หางก็ได้เห็ดสองสามดอกพี่น้องแต่เขาป่ามา เก็บเก็บเก็บ มาตอนเช้าก็ได้เก็บมาตอนแรกก็ได้เก็บ เห็ดอีหยัง แม่นบ่ อู้นี่สองดอกนี่ดอกหนึ่งนี่เห็นเยอะเออ พี่น้องจ๋าโชคดีอ่ะจิ้มจิ้ม มาหายังมื้อแรกก็ยังพอได้เก็บอยู่เด้เบิ่งอ่ะ งามบ่ แมงกินในนี่ดอกหนึ่งนี่ หาเบิ่งดูไข่มันน่ะ อ่ะจิ้มเอา ได้เห็ดละโงกจุ่มสองจุ่ม โอ้ยไปดึงมันคาเครือมันหักซ้ำจุ่มเห็ดละโงก เอาไปไปไปหาเบิ่งหมู่มันดู เห็ดอีหยัง เห็ดละโงก มื้อเช้านี่ครับหาเท่าไรรอบพี่น้องจ๋า โอ้ยดอกบ่ใหญ่ดอก
ดอกเป็นโลก
ดินบ่งาม
เจ้าจะทำมาหา
สองโอ้ หนึ่งข้างในหัว
ขนาดมายังมื้อแลงยังมีคนหาอยู่เนาะก็เดี๋ยวสิบ่มีผู้หาหา
โอ้
ได้หลายบ่ยาย
ดี
โอ้พี่น้องสวนกันไปสวนกันมาอยู่ตรงนี้แหละ
อืม เออก็ยังได้บ่
อืมมื้อเช้านี่ก็เป็นสิบกว่า
อืม
ย่างลำหลังก็หลายหลายอยู่
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยมาหายามมื้อแลงบ่คือหายามมื้อเช้า กว่าสิเห็นดอกหนึ่ง เห็นละโงกมาหายามมื้อแลงกับบานคือเก่า
ดอกจูบมันก็มีดอกนึง โอ้ย
บานเก่านะจ๊ะกว่าสิเห็น เห็นละโงกจ้าเดี๋ยวพุ่นดอกจูมดอกหนึ่ง เห็นบ่ขาวๆพี่น้องจ๋าขาวๆ คิดว่าเขาสิหาแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็หาคือกัน อันนี้ก็เตรียมสิบานแล้วมื้ออื่นนี่คันบ่เห็นก็บาน
บาน
อืม หามึงดูแถวนี้ เห็นอยู่เห็ดแดงนั่นๆๆๆ
แต่มันยัง
พี่น้องจ๋า หาเลาะเบิ่งดู เด่นเห็ดแดงดอกนึง กำลังจูมมื้ออื่นแล้วก็บาน เห็ดอะไรเก็บเอาเนี่ยนะ อืมเนี่ยนะเห็ดนี่ นี่นี่ดอกหนึ่ง ว่าแต่เห็ดกินได้เก็บเอาให้เรียบ
ยัง
เห็ดดินบ่ขาวๆนี่นี่เห็ดแดงดอกหนึ่งนี่
งามงาม
กำลังพอดีมื้ออื่นน่ะก็บานเกิน ถ้าฝนตกแล้วก็เปื่อยอีก
กำลังพอดีงาม
งามๆพี่น้องจ๋า ไปเลาะไปเบิ่งดูทาง ไข่เห็ดละโงกยัง
ให้เราเงเรือ
ไข่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องจ๋า
แม่น
จะไข่สามไข่
สี่ไข่
สี่ไข่ ไข่ละโงกเหลืองบ่ค่อยใหญ่ คือไข่ละโงกขาว อ่ะยังบ่เบิดอยู่นี่ นั่น
สีดินสีเดียวนี้เป็นไง
จักแต่ว่าแถวนี้ก็เห็นห้อยเขาขุดอยู่ได้
เรียน
เฮ็ดอิหยัง
เห็ดแดง
โอ้ในตีนนะในตีนนะครั้งหนึง เห็นอยู่นะ พี่น้องจ๋าพอดีดอกงามๆอันนั้นเฮ็ดพี่เบื่อ บ่มีไปกับพอดไซซิมอนไปกับแม่เจแหล่พี่น้องจ๋า
ได้บ่พี่นะเต็มกระตาโอ้เต็ม
โอ้ยไปหาส้มเอาแต่เฮ็ดเถ่าจนขึ้นเสื้อล่าเลย
ยังแข็งอยู่เด้อ
เนาะสู้เฮาบ่ได้เนาะพอดไซ
อื
เขาเขามีแต่นุ่มๆ
ม ที่เจ้าไปเอาใช้คืองามแท้
เฮ็ดละโงกก็ได้หลายดอกเด้อ
เออ
นอกจากเขาเจแหล่
เห็นละงงเลย
มีแต่เถาเถายามมีแรงค่ะ
น่าจะเดี๋ยว
ไปทางใดบ้าง
เลาะข้ามไปเลยแล้วก็โค้งลงพุ่นลงพุ่น
ขามใช้
นี่
ที่ห้อง
เออข้ามห้องไปเลย
อืม
โอเค แยกย้าย
สวย
แตกแน่ไปเลย
ไวๆป้าถมมาจักไข่มาจักดอกจุ่ม เร็ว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  ทีมเฮาต้องได้หลายกว่าโม เห็นเยอะดอกจุ่มนะโพอยู่ อย่ามาทางนี้เด้อ กำลังขี่เบิ่งแน่พี่น้องจ๋าพูดพูดดอกบานนะพ่อเอ้ย เร็วเร็ว อย่ามากำลังขี่ นั่นได้ไข่มันเต็มอยู่นะเห็นเยอะ
เฮ้
ไข่มันบ่นั่นนะ
อันนี้
เออ
บ่แม่นเฮ็ดบัว
ไวๆพี่พี่จุ่มอยู่พี่จุ่มใหญ่ปักใหญ่นึงนี่นี่นี่ ไว
เพื่อมาจะใส่
ใส่ไข่มันนะเอามาเบิ่งดู ไข่บักใหญ่พี่น้องจ๋า
อู้ไข่บักใหญ่นี่ หมอ เข้ามาเอาเฮ็ด
เอาไปเก็บไปเก็บไว้ไว้
เขาคือมาเขาเฮ็ดเฮ็ด
บ่เห็นยังไงอันดอกบานเพอเวอร์อยู่ กำลังบานกำลังถือกบ ดอกจูบแน่ไข่แน่ ไปเลาะเบิ่งดูแถวนี่นะ ข้าตะแล่นน้ำหมูอยู่นั่นแหละ หมูว่าเห็นอยู่ใส่แล้วก็แล่นตาตี พี่น้องจ๋ามาหาเฮ็ดกะเฮิงพอสมควรแล้ว ตอนนี้กำลังเลาะเมื่อ สิไปต่อบ่รู้ว่าจังได
เมื่อ
เมื่อ
เมื่อยเลยพี่น้องเลย
ไปหายามมื้อแลงก็บ่คือยามมื้อเช้าเนาะ
คุณ
ยามมื้อแลงก็สิอึดแน่จักหน่อยแต่ว่ายามมื้อเช้าก็ว่าบ่มีก็พอได้เก็บอยู่ได แต่ว่าคนหลายแต่ยามมื้อแลงก็เขาเจ้าก็หาคือกัน
แม่นเขาจะเอากระหา
มาเบิ่งดูไผได้หลายมาวางเบิ่งดูกับตานะ
ไม่ทราบในของฉันสวัสดิ์กระตา พอมาตอนแรก
ซิมอนกับแม่ บ่มีกับพรไซ ในสายของเฮาเด้
อืม เขาเขาได้แรงกูโม
ของชื่อเธอเคยได้
ได้ยัง
อืมนี่ของเฮาพี่น้องจ๋าได้บ่หลายดอกกะเกือบครึ่งกระตา เนาะ
ของเราปตาดีของเราปดี
ขนาดหาทั้งมื้อเช้านี่ก็พากันเลาะหาวัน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 มาแล้วยังบานเสยยังจูมเสยจักมันจูมมาแต่ไสไข่มันก็ได้เด้นี่ นี่
มื้ออื่นเช้านี่ช่วงเช้าสิบานหุ่งอีกแล้วขอว่า
นี่ ไข่เออมื้ออื่นมานี่ก็บานหุ่งอยู่ อันนี้ของซิมอนกับแม่พี่น้องเอ้ยได้แต่ดอกเถามัน โซมมา โอ้ย
มันบ่เห็นเลยเนาะ
เนาะขนาดมายังมื้อเช้าก็ดอกบานก็เห็นมาแลงดอกบานก็ยังเห็นอยู่
อืม นะ
อันนี้ของแม่น้องเอิญโอ้ยอันใดเฮ็ดละโงกดอกเดียวเลยกับบ้งกินจนเหี่ยน
ของแม่นอก
เฮ็ดยังสะเนี่ย
เฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดดินลูก
ดิน
ดิน
พี่น้องจ๋ามามาตอนแรกก็ได้บ่หลาย
มันจะออกไปเฮ็ดอันนี้
มันบ่ออก
อันนี้เฮ็ดคาอันนี้เฮ็ดคา
เฮ็ดขาลูก
ค่ะ
แต่ว่าจีหอมเนาะ
หลายดอกจีหอม
ของเฮาได้หลายก็โม่เนาะ ชนะเลิศ
ชนะเลิศ เธอเตะหมด
เขาคิดเพิ่นเห็นแล้วแล่นน่ะจน
แต่ตอนแรกเขาเจ้าก็หาคือกันเห็นสองคนเนาะผู้ชายคนหนึ่ง
โตยังเข้ามาก่อนหันก็มีแหละนะ
เข้ามาก่อนหันก็มีนะเบิ่งเขาเด็ดดินเลย
ก็ยังว่าได้ซ้ำนี่พี่น้องก็ถือว่ายังพอได้แกงอยู่ป้าป้าเมื่อป้า
ไปเมื่อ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 
ก็พอได้แกงอยู่บ่ได้หลายดอกแต่ว่าตอนเช้าก็เต็มกระตาไปกระตามัน เมื่อแล้วพี่น้องสบายดี
สบายด
สบายดี
พ้อกันมื้ออื่นมื้ออื่นมาหาอยู่บ่นี่
มามา
มาแล้ว
แต่ว่ายามมื้อเช้าน่ะมาซุมื้อก็ได้ซุมื้อพี่น้องเต็มกระตาคือเก่า เมื่อแล้วพี่น้องจ๋า พ้อกันมื้ออื่น
มือไปตัวขึ้นไงมือรถผู้จัดการนะได้ทำเนี่ย